ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขขัง อรหังสุขโต นะโมพุทธายะ สาธุ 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 สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ครูบาอาจารย์ เอฟ ซี นะครับผม ทุกท่านเลยนะครับ ทุกท่านเลย สวัสดีนะครับ คลิปนี้นะครับ จะนับได้ว่าเป็น อี พี ที่สามแล้วกันนะครับผม อี พี ที่หนึ่งนะครับ เป็นคลิปที่ผมสันนิษฐานแล้วก็นำพระในกุวัดกัลยานะครับ ซึ่ง เป็นพระซึ่งมีขอบนะครับสามชั้น นะครับ จะคล้ายกับขอบล่างฟันหนูนะครับ ก็คือพิมพ์พิมพ์พิมพ์ทรง นี้นะครับนี่ผมมาให้ดูจะจำได้ไหมครับ พิมพ์นี้นะครับ แล้วก็จะมี ที่ผมบอกว่า เป็นพิมพ์ซึ่ง พิมพ์เมื่อกี้นะครับ พิมพ์องค์นี้ครับ ก็คือพิมพ์ของ หลวง วิจิตรถูกไหมครับ หลวงวิจิตรนฤมล แล้วก็พิมพ์นี้นะครับ ที่ผมแนะนำให้ดูก็คือเป็นพิมพ์ของท่าน หลวงสิทธิ์นะครับ วันนี้ครับวันนี้ แอดมินยินดีนะครับนำเสนอก็คือเป็นพิมพ์เป็น อี พี สาม นะครับ ซึ่งเป็นพิมพ์ ของหลวงวิจารณ์จรนัยนะครับ คนนี้เป็นเป็นครูหรือเป็นบุคคลสำคัญนะครับ ของท่านสมเด็จพระจารย์โตเลยนะครับ ก็คือเป็นเป็นคนที่แนะนำท่านสมเด็จพระจารย์โตนะครับ ให้มีส่วนผสมนะครับของน้ำมันตังอิ้วนะครับ มากหน่อยนะครับ จึงทำให้พระ นะครับ ซึ่ง เกิด นะครับ เกิด หลังหรือว่าเกิดในยุคหลังๆเนี่ย มีน้ำมันตังอิ้วมากขึ้น ทำให้พระ แกร่งนะครับ แกร่ง มากขึ้น นะครับ สวยขึ้น นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ อยู่นานอยู่ในกลุ่มได้นานมีความคงทนนะครับผม วันนี้ครับ วันนี้แอดมินนะครับนำแบบ มาให้ชมเนี่ย สามแบบ นะครับสามแบบ ไปกันเลยนะครับผม แบบที่หนึ่งนะครับ จุดสังเกตนะครับ จุดสังเกตของของพิมพ์ ซึ่งเป็นหลวงวิจารณ์เจรนัย นะครับ ดูง่ายๆครับ ดูง่ายๆ ให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ดูตรงนี้ครับ ดูตรงนี้ครับ ดูตรง ฐานหมอนฐานสุดท้ายครับ ฐานหมอนฐานสุดท้าย เอาทำไมต้องดูฐานหมอนฐานสุดท้ายครับ ฐานหมอนฐานสุดท้ายเนี่ย เขาเรียกว่าลายเส้นครับลายเส้นของท่านหลวงวิจารณ์เจรนัยเนี่ยนะครับ ท่านจะทิ้งลายเส้นไว้นะครับก็คือ ฐานหมอนด้านซ้ายตรงเนี้ยตรงที่ผม ชี้ให้เห็นเนี่ยนะครับ จะมีลักษณะสอบตรงครับ สอบตรง สอบก็คือตรงตัดตรงเลย นะครับกับทางฐานหมอนด้านขวามือขององค์พระซ้ายมือเรา จะมีลักษณะตัดเฉียง นะครับแต่ว่าจะงอนขึ้นนิดนึงครับเนี่ยตรงเนี้ยครับเห็นไหมครับงอนขึ้นนิดนึง เนี่ย มาใกล้ๆครับมาใกล้ๆให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชม นะครับเห็นไหมครับมาใกล้ๆนี่ครับผมชี้ดูนี่ตรงนี้สอบตรงเห็นไหมครับ แล้วตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยแดงๆตรงนี้ครับมีลักษณะตัดเฉียงแล้วก็งอนขึ้นนิดนึงครับตรงนี้จะใหญ่กว่าทางด้านนี้ นะครับแล้วก็จะมีลักษณะก็คือมีร่องรางน้ำเห็นร่องรางน้ำไหมครับรางๆ พระพระองค์นี้นะครับถ้า ถ้า ไม่มีลักก็จะเห็นนะครับร่องรางน้ำ นะครับพระองค์นี้ลักษณะเด่นครับลักษณะเด่นมากสวยมาก นะครับตรงที่ว่า คล้ายกับพิมพ์ ฐานแซม นะครับก็คือทางด้านด้านด้านขอบล่างขององค์พระเนี่ยมีลักษณะแคบกว่าขอบบนดูครับ ขอบบนจะกว้างออกไป นะครับ ครูบาอาจารย์นะครับ ที่ที่ได้ตัดพิมพ์ตอนสมัยก่อนนะครับ ท่านท่าน ก็ก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าท่าน พิจารณาอย่างไรจึงตัดรูปทรงออกมาอย่างนี้นะครับแต่แอดมินดูแล้ว สวยงาม นะครับพิมพ์นี้พิมพ์อะไรครับเนี่ย พิมพ์สุโขทัยนะครับกำแพงเพชรนะครับหรือเรียกง่ายๆก็คือพิมพ์ พิมพ์ลุงพุทธนะครับ ถูกไหม ถูกพิมพ์ลุงพุทธถูกไหมครับ จะมีอีกพิมพ์หนึ่งซึ่งเป็นพิมพ์เสียดมอ่ะ นะครับ อยู่ในนี้ไม่หว่า อยู่ในนี้ไม่หว่า ไม่อยู่นะครับไม่อยู่ใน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  ที่แอดมินเอามาให้ดูนะครับ ตรงนี้นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้คือพิมพ์ลุงพุทธนะครับ แล้วก็เป็นพิมพ์ซึ่ง หลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับเป็นคนแกะแบบนะครับ สวยงามไหมครับสวยงามมากเลยนะครับ สวยงามมากเลยแอดมินให้ดูด้านข้างนะครับให้ดูด้านข้าง ดูครับ พระ อุวัดกัลยาที่แอดมินได้มีอยู่นะครับได้มีอยู่ในครอบครองเป็นพระซึ่ง ไม่เคยนะครับที่ได้นำไปใช้นะครับเป็นพระ ซึ่งออยู่ในกรุ กรุแตกมีคนนำไป นะครับแล้วนำออกมานะครับแอดมินเช่าบูชามานะครับไม่ได้แยกปึกออกพอแยกปึกออกจึงเป็นองค์แบบนี้ครับ นะครับพระจึงเป็น เป็นพระซึ่งยังไม่ได้มีการนำไปคล้องนำไปใช้งานนะครับ ดูนะครับให้ดูด้านหลังครับนี่ครับ ความเคร่งขรึมนะครับมีพระแปะอยู่ตรงนี้นะครับลักษณะตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับน้ำอ้อยเคี่ยวในบริเวณนี้ครับตรงนี้คือคราบกรุครับเนี่ย เห็นไหมครับ แอดมินให้ดูนะครับด้านข้างข้างนี้ครับ ด้านข้างข้างนี้ มิติขององค์พระสวยงามเลยนะครับ สวยงามเลยครับเพื่อนๆพี่ๆจดจำได้นะครับว่าพิมพ์หลวงวิจารณ์จรนัยเป็นอย่างไร นะครับมีลักษณะนะครับดูครับดูตรงดูตรง หัวเข่าครับ ตัดตรง นะครับตัดตรง จะมีแบบนะครับแบบที่เป็นแบบว่าหัวเข่าโยกขึ้นนิดนึงนะครับตรงด้านซ้ายเนี่ยจะสูงกว่าเนี่ยก็มีครับ มีครับ แต่ลายเส้นสำคัญของหลวงวิจารณ์จรนัยคือตรงนี้นะครับนี่ ตัดสอบด้านซ้ายเนี่ยตัดเฉียงแล้วก็ขึ้นนิดนึง นะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมได้ดูนะครับ งดงามเลยนะครับพิมพ์นี้พิมพ์ หลวงพุธนะครับ นี่ครับผมเอานี้มาให้ดู ในของหลวงวิจารณ์เนี่ยนะครับในของหลวงวิจารณ์จรนัยเนี่ย ก็จะมีพิมพ์เห็นไหมครับ ซึ่งเป็นอกนะครับอกกระบอกใหญ่เลยเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับของกูวัดกัลยานะครับ ดูครับ งดงามมากเลยนะครับ ดูครับดูด้านนี้ครับตัดสอบตรงนะครับตัดสอบตรงเห็นไหมครับ แล้วมาทางด้านนี้เห็นไหมครับจะใหญ่กว่าด้านนี้เห็นไหมครับ แล้วก็เฉียงขึ้นนิดนึงครับเฉียงขึ้นนิดนึง เห็นไหมครับ วิธีการแยกพิมพ์นะครับวิธีการแยกว่าพระ สมเด็จเนี่ยนะครับ เป็นพิมพ์ ท่านใดเป็นคนแกะพิมพ์นะครับพิมพ์ใดเป็นของหลวงวิจารณ์ นี่นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เพื่อนพี่ๆได้ดูนะครับฟันธงได้เลยครับฟันธงได้เลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ พิมพ์ทรงนี้นะครับอันเนี้ยจะเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับทรงเจดีย์ นะครับด้านนี้ก็จะตัดสามเหลี่ยมด้านนี้ก็จะตัดสามเหลี่ยมแต่นะครับทั้งสององค์นี้ นะครับ พุทธลักษณะเหมือนกันเห็นไหมครับ เหมือนกัน เห็นไหมครับองค์นี้และองค์นี้เหมือนกันเลยนะครับเพียงแต่ว่า องค์เนี้ยนะครับที่เป็นพิมพ์ทรงเนี้ย ท่านหลวงวิจารณ์ท่านทิ้งลายลักษณ์ไว้นะครับท่านหลวงวิจารณ์ท่านทิ้งลายลักษณ์ไว้ นะครับผม กับองค์พิมพ์หลวงพุธนะครับผม ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมนะครับ ตอนนี้เกือบสิบนาทีแล้วครับผมพอดี เมมโทรศัพท์ของแอดมินเนี่ยมันน่าจะได้ประมาณสิบนาทีนะครับ ทิ้งท้ายไว้นะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ คอมเมนต์มาคุยกันครับคุยกันในทางสร้างสรรค์ครับ คุยกันในทางสร้างสรรค์ไม่มีมาแซวกันไม่มีมาอะไรอย่างนั้นนะครับผมเพราะไม่งั้นนะครับแอดมินนะครับ จะถือว่าอ่า อ่าเขาเรียกอะไรครับล้อเล่นหลอกลวง นะครับ แอดมินมีคาถานะครับก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับครูบาอาจารย์ท่านสั่งสอนมานะครับแล้วก็ที่แอดมินเป็นข้าราชการนะครับ ก็จะ สาปแช่งคนที่คอมเมนต์มาไม่ดีพูดไม่ดีนะครับเราก็จะสาปแช่งไปถึงโคตรเหง้าสักราชเลยครับ เราก็ใช้ทางนี้นะครับก็ลองดูนะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยดีนะครับมานะครับเพราะว่าพระเนี่ยนะครับ แต่ละองค์ ที่แอดมินนำมาให้เป็นพระแท้ทั้งหมด นะครับเป็นพระแท้ทั้งหมด จึงนะครับมีพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังพระสังฆคุณนะครับ ที่ไม่น่าจะมาลบหลู่กัน นะครับผมดูแต่ตา วาจาอย่าเป็นเซียนครับ วาจาอย่าเป็นเซียนเพราะไม่งั้นนะครับ มีฟ้องกลับนะครับ มีฟ้องกลับกลับไปอีกนะครับ ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามนะครับ ในทางเชิงสร้างสรรค์เป็นยังไงครับแอด ลักษณะรูปนักลายเป็นยังไงมาพูดคุยกันได้ครับตรงนี้ไม่มีปัญหาเลยครับ เพราะว่าแอดทำไม่ได้หวังอะไรต่างๆนานา นะครับ แต่ทักมาบอกปลอมบ้าง นะครับบอกกาวลากาวตาช้างแปะกาวโอ้โหไอ้อย่างเงี้ยครับ ก็ก็เจอคำสาปแช่งไปนะครับถึงโคตรเหง้าสักหลาดนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันครับ มันจะเป็นยังไงนะครับแต่แอดมินก็รอดูครับ รอดู นะครับผมคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆไว้นะครับผมลักษณะพิมพ์ของหลวงวิจารณ์จรนัยเป็นอย่างไรคลิปหน้าครับ คลิปหน้าแอดมินนะครับจะนำพิมพ์หลวงวิจารณ์เลยครับแต่ อยู่อีกกรุหนึ่งนะครับแล้วสวยจริงๆครับนั่นคือกรุ วัดสตือนะครับกรุวัดสตือ ฝากเพื่อนๆพี่ติดตามนะครับผมคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ